สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิปแรนดอมคำทำนายในหัวข้อ ในวันที่ชีวิตเขาไม่มีคุณเขาจะเป็นเช่นไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังคำทำนายจากไพ่กันนะคะ ในวันที่ชีวิตเขาไม่มีคุณเขาเป็นเช่นไรบ้าง เดี๋ยวเรามาตรวจเช็คพลังงานความรักระหว่างคุณและเขานะคะที่ผ่านมาเนาะ ได้ไพ่สามเหรียญนะคะ ได้ไพ่ Chariot โอเคพลังงานความรักระหว่างคุณและเขาที่ผ่านมานะแรกๆมันดูเหมือนจะไปด้วยกันได้ค่อนข้างดีนะคะครั้งแรกที่คบกันดูเหมือนจะไปกันได้ค่อนข้างดีทีเดียวนะแต่อาจจะด้วยความที่เขาเรียกว่าเขาอาจจะเป็นคนที่ไม่หยุด นะคะไม่หยุดนิ่งอยู่ที่คุณไม่หยุดนิ่งอยู่ในความสัมพันธ์ระหว่างเขากับคุณ ดูเหมือนเขาจะไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความเจ้าชู้ นะแล้วก็เป็นคนที่เจ้าชู้เงียบด้วยนะ ที่ผ่านมาคุณจะรู้สึกว่าคุณเหน็ดเหนื่อยกับความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขา คุณรู้สึกว่า คบกับเขาแล้วเนี่ยหรือมีเขาในชีวิตแล้วเนี่ยคุณเหนื่อยมาก คุณรู้สึกว่าคุณต้องแบกรับภาระความทุกข์ทางใจเอาไว้ค่อนข้างหนักทีเดียว หลายครั้งที่คุณมีการคิดทบทวนในความสัมพันธ์นี้นะคะการที่คุณตัดสินใจก้าวมาจากความสัมพันธ์นี้คือมันไม่ใช่เป็นการตัดสินใจแบบปุบปับ นะมันเป็นการตัดสินใจที่คุณได้ไต่ตองมาเป็นระยะเวลานานแล้วนะคะคุณรู้สึกว่าคุณอดทนมานานแล้วกับพฤติกรรมของเขากับความเจ้าชู้ของเขากับการไม่หยุดอยู่นิ่งของเขา นะบางเคสบางคนนะคะบางกรณีคุณอาจจะไปเจอคนที่เขาเห็นแก่ตัวหรือเขาไปเจอคนที่เขาว่าทำอะไรเขาคิดถึงความสุขของตัวเขาเองเป็นหลัก โดยที่เขาอาจจะไม่ได้แคร์ความรู้สึกคุณเลยหรือไม่ได้เป็นห่วงเป็นใยคุณเลยว่าคุณจะเป็นยังไงบ้างคุณจะรู้สึกยังไงนะเขาเรียกว่าหลายครั้งที่คุณโดนทอดทิ้ง นะคะโดนทอดทิ้งโดยที่เขาไม่ได้สนใจคุณเลยนะ เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์เนี้ยคุณจึงผ่านการอดทนมาในระยะเวลาที่นานพอสมควรเลยทีเดียว เมื่อถึงเวลาที่คุณรู้สึกว่าคุณพอดีกว่าคุณเหนื่อยแล้วนะเพราะว่าอยู่ต่อไปมันก็เหมือนกับมองไม่เห็นอนาคตมองไม่เห็นว่าเมื่อไหร่ที่เขาจะหยุดอยู่ที่คุณ นะมองไม่เห็นว่าเมื่อไหร่ที่เขาจะเห็นความดีของคุณสักที นะคุณจึงตัดสินใจที่ว่าออกมาจากความสัมพันธ์นี้ดีกว่าโดยที่คุณเป็นฝ่ายถอยนะโดยที่คุณเป็นฝ่ายถอยออกมานะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ แล้วนะคะตัวเขาในเวลานี้เขาคิดเช่นไรกับคุณอยู่ ควีนเหรียญเขามองว่าคุณเป็นคนที่มีความอดทน คือเขาจะมองว่าคุณทนเขาได้นะนะคะคุณยอมเขานะไม่ว่าเขาจะมีใครเข้ามาในความสัมพันธ์นี้กี่ครั้งกี่คนนะคุณก็ยอมเขาอะ แต่จริงๆแล้วน่ะคุณไม่ได้ยอมเพียงแค่คุณเป็นคนที่มีความอดทนเท่านั้นเองนะ ในไพ่นี้ขึ้นมานะเขายังอยากคิดที่จะกลับมาในความสัมพันธ์นี้อยู่นะเขายังคิดอยากที่จะกลับมาหาคุณอยู่ถ้าคุณกับเขาในตอนนี้มีปัญหามีเรื่องอะไรที่ไม่เข้าใจกันอยู่ หรือมีอะไรในเรื่องของระยะห่างต่อกันอยู่นะ เขายังรู้สึกว่าเขาผูกพันกับคุณอยู่เขายังรู้สึกว่าเขาอยากจะกลับมาหาคุณอยู่ มันเหมือนกับว่าสิ่งต่างๆที่เขาไปแสวงหาข้างนอกความสุขข้างนอกที่ไม่ใช่คุณเนี่ย มันเป็นความสุขแค่ชั่วครั้งชั่วคราวของเขาเท่านั้นเอง นะแต่จริงตัวจริงของเขาคือรักที่มั่นคงของเขาหรือคนที่เขาตระหนักได้ว่ารักเขาจริงนะแล้วก็หวังดีกับเขาจริงๆนะคือคุณ นะคือคุณที่มีความรักมีความซื่อสัตย์มีความมั่นคงให้กับเขาอยู่ตลอด ไม่ว่าเขาจะทำร้ายความรู้สึกคุณแค่ไหนก็ตามนะคุณก็ยังให้อภัยเขามาเสมอ แต่ในเมื่อวันหนึ่งนะคะที่คุณรู้สึกว่าคุณทนไม่ได้แล้วเนี่ย วันนั้นน่ะเขาจะรู้ซึ้งและเขาจะเห็นคุณค่าของคุณ และเขาอยากจะกลับมาหาคุณอยากจะกลับมาขอโอกาสอยากจะกลับมาขอความเริ่มต้น นะคะขอการเริ่มต้นครั้งใหม่กับคุณอีกครั้งหนึ่งนะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูต่อนะคะว่าแล้วในวันที่เขาไม่มีคุณนะเขาเป็นเช่นไรบ้าง ในวันที่เขาไม่มีคุณ ดูเหมือนว่าเขาจะไม่มีความสุข นะเขาไม่มีความสุขเลยเขาคิดถึงคุณอยู่ตลอดเวลาเขาอยากให้คุณได้มาอยู่เคียงข้างเขาเหมือนดังเดิม เนี่ยก็ยังหวงแหนคุณอยู่ยังหวงแหนความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอยู่นะ ได้ไพ่หนึ่งไม้นะคะ ชีวิตเขาตอนนี้อับเฉาห่อเหี่ยวท้อแท้มากนะ มันเหมือนกับสังกตายไปเลยนะนะคะในวันที่เขาไม่มีคุณเขาอยู่แบบสังกตายนะ อยู่แบบเหงาอยู่แบบว้าเหวอยู่แบบเงียบๆอยู่แบบคือ ในวันที่คุณทุกข์นะคะคุณทุกข์ด้วยการใช้สติ เพราะว่าคุณผ่านความอดทนกับเขามาได้ระยะหนึ่งแล้วแต่ในเมื่อวันที่เขาไม่มีคุณเขามืดแปดด้านเลยค่ะ นะคะในวันที่คุณมีปัญหาคุณยังเห็นทางออกว่าคุณจะพาตัวเองออกมาจากปัญหานี้ยังไง คุณจะจบปัญหานี้ด้วยตัวคุณเองยังไง นะแต่ตัวเขาเองพอเขาเจอปัญหาปุ๊บเขาไปไม่ถูกเลยค่ะ วันที่คุณเดินออกมาจากความสัมพันธ์นี้วันที่คุณเดินออกมาจากชีวิตเขาในวันที่เขาไม่มีคุณเขาไปไม่ถูกเลยเขามืดแปดด้านไปเลยนะเขาเรียกว่าไม่มีแก่ใจที่จะทำอะไรเลยอ่ะมันเหมือนคนแบบอยู่แบบสังกตายไปเลยอ่ะอยู่แบบคนไม่มีจิตวิญญาณไปเลยนะคะเขาเรียกว่าไร้เรี่ยวแรงที่จะพาตัวเองก้าวเดินเลยแหละมันหมดพลังใจไปเลยล่ะนะคะในวันที่ชีวิตเขาไม่มีคุณนะ เขาอยากที่จะกลับมาหาคุณนะ และการกลับมาของเขาครั้งนี้นะคะเขาอยากจะให้สัญญาให้คำมั่นสัญญากับคุณ เขาจะรับปากคุณนะคะว่าเขาจะปรับปรุงตัวเองเป็นคนใหม่เพื่อคุณ นะ และในเวลานี้เขาก็รู้สึกแล้วว่าเขารักคุณมาก เขาไม่สามารถที่จะอยู่ได้โดยที่ไม่มีคุณ นะคะเขาอยากให้คุณกลับมาอยู่เคียงข้างเขา นะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันต่อนะคะว่า แล้วนะคะบทสรุปความสัมพันธ์คุณกับเขาจะเป็นอย่างไรต่อไปนะ ได้ไพ่ Hierophant นะคะ คุณเองถ้าจะกลับมาจริงๆนะคุณอาจจะมีการชั่งใจ นะเพราะว่าที่ผ่านมาอย่างที่บอกว่าคุณเจ็บมามากเจ็บมาเยอะ มันยังเป็นบาดแผลหรือเขาเรียกว่ามันยังมีร่องรอยบาดแผลที่มันยังฝังอยู่ในใจฝังอยู่ในความรู้สึกของคุณ คุณกลัวนะคะถ้าคุณจะกลับมาคุณมีความกลัวและกลัวมากว่าเขาจะกลับไปเหมือนเดิม กลับไปเหมือนเดิมคือกลับมาทำร้ายความรู้สึกคุณเหมือนเดิมอีกนะอันนี้คือสิ่งที่คุณคิด นะคุณรู้สึกว่าคุณเจ็บช้ำมาก กับการกระทำของเขาที่ผ่านมา และในเวลานี้คุณก็รู้สึกว่าคุณอยู่ได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องมีเขานะคุณก็สามารถอยู่ของคุณได้ สำหรับในบางกรณีนะคะบางคนเนี่ยคุณอาจจะตัดสินใจว่าคุณไม่กลับไปแล้วนะคุณเดินหน้าแล้วคุณไม่หันหลัง อันนี้สำหรับบางคนนะคะคุณมีการตัดสินใจที่เด็ดขาดมั่นคงและแน่วแน่ เพราะคุณเจ็บมากนะคะกับสิ่งที่เขาทำกับคุณ และคุณก็ตัดสินใจว่าคุณจะไม่ขอกลับไปอยู่ในจุดนั้นอีกถึงแม้เขาจะรับปากเป็นมั่นเป็นเหมาะยังไงก็ตามแต่ความเชื่อใจมันหมดไปแล้วมันไม่เหลือแล้วนะแล้วคุณก็ไม่คิดจะกลับไปอีกแล้วนะส่วนในกรณีบางคน นะ คุณยังอยู่ในช่วงของเขาเรียกว่าการชั่งใจ นะจะกลับไปดีหรือไม่ดี แต่การกลับไปคุณไม่ใช่ว่าปุบปับแล้วกลับไปหรือไม่ใช่ว่าเขามาง้อแล้วกลับไปทันทีก็ไม่ใช่ <coughs> ถ้าสำหรับคนที่มีลูกด้วยกันนะคะ คนที่มีลูกด้วยกันเนี่ย นะก็อาจจะลักษณะของการกลับมารับผิดชอบร่วมกันในเรื่องของลูก มากกว่าเรื่องอื่น นะถ้าคุณมีภาระอะไรที่มันยังค้างคาที่จะต้องทำร่วมกัน นะคุณก็อาจจะกลับมาทำในเรื่องของหน้าที่ณสถานะตรงนั้นนะแต่การที่จะกลับไปคืนดีคุณอาจจะคิดเยอะคุณอาจจะคิดนานคุณอาจจะตัดสินใจนาน นะแล้วคุณก็จะรู้สึกว่าเขารอได้หรือไม่ได้คุณไม่ได้สนใจแล้วนะเพราะอย่างที่บอกว่าทำเจ็บมาเยอะทำเราเจ็บมาเยอะนะถึงเวลาที่เขาจะต้องได้รับบทลงโทษมาก และตอนนี้เขาก็ได้รับบทลงโทษแล้วนะเขาเจ็บปวดมากที่ในชีวิตเขาไม่มีคุณเขาเจ็บปวดมากที่คุณได้เดินออกไปจากความสัมพันธ์นี้นะคะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่า บทสรุปความสัมพันธ์คุณกับเขา ได้ไพ่ Emperor ได้ไพ่10ไม้นะบางคนอาจจะมีการบล็อกกันไปแล้วนะคะ บล็อกทุกช่องทาง ไม่สามารถติดต่อไม่สามารถสื่อสารกันได้อีกต่อไป นะ ดูแล้วแนวโน้มความสัมพันธ์คุณกับเขานะคะมันมีแนวโน้มนะว่าคุณอาจจะไม่ได้กลับไป คือการไม่กลับไปเพราะว่าคุณคิดว่าคุณไม่กลับไปอีกแล้วคุณพอแล้วคุณจบแล้วกับคนคนนี้นะคะคุณจะไม่กลับไปอีกแล้วนะ เพราะฉะนั้นในวันที่ไม่มีคุณบอกเลยว่าเขาทุกข์มากเขาทุกข์และเขาเสียใจมากกว่า สิ่งที่คุณได้รับอีก ในวันที่คุณทุกข์ในวันที่คุณเสียใจนะคุณยังไม่อาการหนักเท่ากับเขาในตอนนี้บอกเลยว่าอาการเขาหนักมากกว่าคุณ นะคะมันไร้เรี่ยวแรงมันไร้พลังใจมันไร้พลังกายมันหมดพลังใจหมดพลังกายที่เขาจะทำอะไรต่อไปในชีวิต นะมันเหมือนกับมัน คนมันหมดอะไรตายอยากไปในชีวิตเลยแหละในวันที่เขาไม่มีคุณ นะคะ อันนี้ไพ่ท้ายกองเป็นไพ่ The Moon นะอารมณ์เขาจมดิ่งอารมณ์เขาดำดิ่งมากตอนนี้ในวันที่เขาไม่มีคุณ เขาเหงาเขาทุกข์เขาเศร้า มากๆนะ เพราะฉะนั้นในความสัมพันธ์นี้นะคะที่เมื่อกี้เราเกริ่นเข้าหัวข้อกันนะในวันที่เขาไม่มีคุณเขาเป็นเช่นไรบ้างบอกเลยว่าเขาเสียศูนย์ นะเขาเสียศูนย์เสียสมดุลในชีวิตไปเลยแหละในวันที่เขาไม่มีคุณ อันนี้มันก็คือเป็นกรรม นะคะเป็นกรรมที่เขาจะต้องรับกับสิ่งที่เขาได้ทำกับคุณเอาไว้ นะ ก็ขอให้คุณนะคะได้พบหนทางที่ดีได้พบความรักที่ดีได้พบเจอคนที่ใช่คนที่ดีที่สุดสำหรับคุณนะคะความรักครั้งใหม่การเริ่มต้นครั้งใหม่ที่ดีที่สุดสำหรับคุณและเป็นความรักที่มั่นคงสำหรับคุณ นะคะสำหรับการเริ่มต้นใหม่ๆของคุณนะก็ขอให้คุณประสบความสำเร็จในสิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะขอบคุณสำหรับการรับชมและการติดตามนะคะ